ก็กลับสวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะเพิ่มยอดผู้ติดตามบน instagram กันนะผมใครที่ยอดผู้ติดตามน้อยๆนะผมหรือว่าอยากจะเพิ่มตรงนี้นะผมก็สามารถทำตามคลิปนี้ผมได้เลยนะครับผมอ่าเข้ามาที่ครีมขีดโซเชียลนะครับ อ่าหน้าตาผู้ให้บริการครีมขีดโซเชียลก็เป็นประมาณนี้เลยนะผมใครที่เคยสมัครการใช้งานแล้วผมมากดลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครยังไม่เคยสมัครการใช้งานนะผมกดที่สมัครการใช้งานสีเขียวนี้ได้เลยครับผม ก็น่าสมัครการใช้งานนะผมตรงนี้ลงชื่อผู้ใช้นะครับผมแล้วก็อีเมลนะครับผมแล้วก็รหัสผ่านครับผมรหัสผ่านยืนยันนะผมตรงนี้ใส่เหมือนกันนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กนะผมฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้นะผมติ๊กให้ด้วยนะครับผมแล้วกดสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครมี Gmail อยู่แล้วหรือว่ามีอยู่แล้วนะครับผมกดล็อกอินด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะผมหน้าสมัครการใช้งานครีมโซเชียลนะครับ อ่าของผมก็มีลงชื่อเขาใช้ไปอยู่แล้วนะครับผมจะขอกดลงชื่อเขาใช้เลยแล้วกันนะครับผมตรงนี้ อ่ากดลงชื่อก็ใช้มานะผมแพลตฟอร์มด้านไหนก็มีประมาณนี้เลยครับผมเอามีทั้ง Facebook แล้วผมมี Instagram นะครับผมแล้วก็ YouTube นะครับผมแล้วก็ TikTok นะครับผมอื่นๆนะครับเอาละวันนี้ผมก็จะเพิ่มยอดผู้ติดตามบน Instagram กันนะผมมากดที่ Instagram เลยนะครับ อ่าส่วนหมวดหมู่นะผมหมวดหมู่ตรงนี้คุณเลือกหมวดหมู่ที่คุณต้องการได้เลยนะผมอ่าไม่จำเป็นต้องตามผมก็ได้นะครับผมตรงนี้ อ่าวันนี้ผมจะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะผมอ่ะ กดเป็นอันนี้แล้วกันนะครับผม อ่าส่วนบริการนะผมบริการตรงนี้คุณเลือกบริการที่คุณต้องการได้เลยนะครับอ่าขอเลือกไปแรกแล้วกันนะครับ อ่าส่วนลิงก์นะผมลิงก์ตรงนี้คุณไปก๊อปที่คุณจะเพิ่มได้เลยครับผมคือที่บนนี้นะครับ แล้วคุณก็วางครับผมก็ไม่ได้เสร็จสิ้นแล้วผมตรงนี้ส่วนจำนวนนะครับผมจำนวนคุณเลือกจำนวนที่คุณต้องการได้แล้วผมอ่าขอเลือกเป็นร้อยหนึ่งแล้วกันนะครับ เขาจะลงค่าเฉลี่ยมาให้แล้วผมจะค่าใช้จ่ายมาให้แล้วผมก็ประมาณนี้นะครับผมอาจจะถ้าใครไม่กดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้นะครับผมก็มารายละเอียดทางด้านขวาก่อนได้นะครับ อ่าประมาณนี้ครับผมอ่าผมจะขอกดสั่งซื้อเลยแล้วกันนะครับผม กดสั่งซื้อเสร็จครับผมตรงนี้แล้วการสั่งซื้อแล้วผมเป็นหน้าแถบเขียวๆตรงนี้ผมก็มาเสร็จสิ้นแล้วนะครับให้เราสักครู่นะผม อ่าระหว่างรอนะครับผมตรงนี้ ก็ไปดูแพลตฟอร์มอื่นกันดีกว่านะผมอย่างเช่นปล่อยการซื้อแล้วนะผม อ่าปล่อยการซื้อแล้วผมก็มีทั้งเลขดีของเราแล้วผมและกริ่งของเราแล้วผมเขียนว่าเราดำเนินการนะผมตรงนี้ให้เราสักครู่นะครับเอาไปดูแพลตฟอร์มการเติมเงินของเราดีกว่านะครับผม อ่าแพลตฟอร์มการเติมเงินของเรามีสามหลักๆนะผมตรงนี้มีทั้งพร้อมเพย์นะผมแล้วก็TrueMoney Wallet แล้วผมและคริปโตนะครับแต่ถ้าใครยังไม่เคยเติมเงินตรงนี้นะผมก็มารายละเอียดทางล่างก่อนได้นะผมตรงนี้อ่าก็มีอยู่สามอันนะครับ อ่าค่อยกดยอดเงินเติมไปล่างตรงนี้นะผมอ่าประมาณนี้นะผม อ่าแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนผมอยากติดต่อแอดมินนะผมหรือแอปช้าหรืออะไรอย่างนี้ผมก็สามารถติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะผม ต้องการติดต่อแอดมินนะผมตรงนี้สามารถติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะผมก็ add ไลน์ก็ได้นะครับผมหรือสแกนไลน์ คิว อาร์ โค้ดตรงนี้ก็ได้นะครับอ่าก็ประมาณนี้ครับผม ส่วนตัวช่วยเหลือนะผมก็จะมีทั้งหมวดหมู่แล้วผมก็แจ้งปัญหานะครับแล้วเลขออเดอร์ครับผมแล้วข้อความครับผมคร่าวๆก็ประมาณนี้นะผม การติดต่อแอดมินนะครับ แล้วตอนนี้ผมไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่านะครับผมจะขอกลับไปหน้าเดิมนะครับผม อ่าขออนุญาตรีหนึ่งทีนะผมตอนนี้ยอดก็มีสิบสามคนนะครับ อ่าถ้ารีไปแล้วยอดผมเพิ่มมาก็โอเคเลยนะครับผม อ่าตอนนี้รีไปแล้วนะผมยอดผมก็ทยอยเพิ่มมานะผมตอนแรกมีแค่สามเพิ่มมาสิบห้านะผมตอนนี้อ่าผมจะขออภัยด้วยนะครับผมตรงนี้ผมจะขอตัดภาพไปตอนที่ยอดเพิ่มเลยแล้วกันนะครับผมตรงนี้นะครับ อ่าครับผมยอดผมก็เพิ่มมาที่เรียบร้อยนะผมอาจจะมีแถมให้ด้วยครับผมตรงนี้หลังจากตัดภาพมานะผมอ่าก็ประมาณนี้เลยผม เพิ่มเพิ่มมานะผมทยอยมานะครับผม อ่าก็ไม่มีอะไรแล้วผมกลับมาที่หน้าเดิมกันดีกว่านะครับ อ่าหน้าการติดต่อบินตรงนี้ผมก็แนะนำไปที่เรียบร้อยนะครับผมอ่าแต่เพื่อนคนไหนสนใจนะผมอยากทำตามแบบนี้นะผมก็มาที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนหน้าแนะนำเพื่อนนะผมก็สามารถคัดลอกลิงก์ผมไปใช้เพื่อนๆของคุณได้เลยนะครับผมอาจจะเพื่อนของคุณนะผมสมัครขั้นต่ำหรือเติมเงินขั้นต่ำถึงหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะผมจะได้ค่าตาคอมมิชชั่นหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ได้ครับผมอ่าก็ประมาณนี้ผมน่าแนะนำเพื่อนนะครับ อ่าก็ไม่มีอะไรแล้วผม ก็ก่อนจบคลิปนี้นะผมผมจะมีแนะนำอีกอันหนึ่งนะผมก็คือซีรีส์หนังจีนนะครับ ซีรีส์หนังจีนนะผมตรงนี้จะเปิดให้ดูก็ต่อเมื่อนะผมก็ต้องเติมเงินขั้นต่ำห้าร้อยบาทขึ้นไปนะผมจะเปิดให้ดูฟรีเลยนะครับผมมากกว่าสามร้อยแปดสิบเอ็ดเรื่องเลยนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะผมซีรีส์หนังจีนนะครับ อ่าก็มาเลือกดูกันได้นะผม ว่างๆก็ดูได้ครับผมประมาณนี้ คลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะผมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าผมพูดผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับกราบลาแล้วผมขอบคุณครับ